ออร่า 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 คุณมีออร่าไหม
ผมชื่อชาฮับครับ เป็นลูกครึ่งอิหร่านครับ
เฮ้ยเราว่าแกมีองค์ประกอบหลายอย่างที่น่าสนใจ รวมถึงชื่อด้วย
มันมีความรู้สึกของความอ่อนโยน มันทำให้ดูรู้สึกว่า เธอเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์มาก
ขออีกทีหนึ่ง YMCA It's fun to stay at the YMCA.
หันไปเห็นคนเต้น YMCA ตามทุกคนเลยครับ
นับตั้งแต่วันนี้ไปที่คุณ ดูคุณและเห็นโชว์คุณเมื่อกี้ผมว่ามีคน เขาเตรียมงานไว้ให้คุณเรียบร้อยแล้วล่ะ
ขอบคุณครับ
ดังแน่นอน
ดังค่ะ
ดัง ให้เขาดังครับ ดัง
ขอบคุณครับ
ออด ออด ออด